สำนักงานพัฒนาภาค 4 ได้ผนึกกำลังร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้านะคะ เดินหน้าในการจัดกิจกรรมตลาดนัดซื้อขายโคเนื้อ ที่บ้านพุทธนิมิตรอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะ เป็นการดึงเกษตรกรเข้ามาร่วมจำหน่ายโคเนื้อที่มีคุณภาพดีนะคะ ส่งเสริมเศรษฐกิจในชายแดนใต้ สร้างรายได้และอาชีพให้กับคนในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนค่ะ สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า และกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อค่ะ จัดกิจกรรมตลาดนัดซื้อขายโคเนื้อขึ้นที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ บ้านพุทธนิมิตรอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา โดยมีพลตรีปวันบุญบันดาลผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 4 เป็นประธานเปิดงานค่ะ กิจกรรมในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดนใต้ เปิดโอกาสให้เกษตรกรนำโคเนื้อคุณภาพดีมาจำหน่าย สร้างรายได้และอาชีพค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างหน่วยงานทหาร ภาครัฐและประชาชน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน โดยได้รับความสนใจจากเกษตรกร พ่อค้าและประชาชนเข้าร่วมงานอย่างคึกคักค่ะ